ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอไม่น่าพลาดลิเวอร์พูลใกล้คว้าฟริมปงค่าตัว หนึ่งจุดสี่ พันล้านโรมาโน่คอนเฟิร์มแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมรับนักเตะใหม่ได้เลยหลังฟาบิโซโรมาโน่ยันใกล้ปิดดีลดึงเจเรมี่ฟริมปงมาจากเลโวเซน Here we go ในอีกไม่นานนี้ฟาบิโซโรมาโน่นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าลิเวอร์พูลใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาไบเออร์เลเวอร์เซนมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ด้วยค่าตัว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะเข้ามาทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่ประกาศอำลาหงแดงเป็นที่แน่นอนแล้วและเตรียมจะย้ายไปค้าแข้งกับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โรมาโน่โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคมว่าเจเรมี่ฟริมปงและลิเวอร์พูลอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วรายละเอียดเงื่อนไขส่วนตัวทุกอย่างใกล้จะตกลงกันได้ตามที่คาดไว้ ไม่มีปัญหาเรื่องค่าฉีกสัญญาเนื่องจากลิเวอร์พูลติดต่อกับเลโวเซนโดยตรงตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเรื่องแบ่งจ่าย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโร Here we go เร็วๆนี้โรมาโน่ทิ้งท้าย อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดระหว่างลิเวอร์พูลกับเจเรมี่ฟริมปงโดยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กณตอนนี้ไบเออร์ลูเซนรับทราบการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและทางเจเรมี่ฟริมปงทั้งหมดแล้วเมื่อลิเวอร์พูลและเอเย่นของฟริมปงสรุปการเจรจาทั้งหมดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการติดต่อไปยังเลเวอร์เซนอย่างเป็นทางการเพื่อเปิดใช้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรในลำดับต่อไป ที่เลเวอร์เซนเองก็กำลังคาดหวังว่าลิเวอร์พูลกับฟริมปงจะสามารถบรรลุข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายได้โดยเร็วที่สุดเพื่อที่พวกเขาจะได้เตรียมแผนที่จะรับมือกับตำแหน่งที่ขาดหายไปจากนี้มีการคาดการณ์ว่าดีลนี้น่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้และดูเหมือนว่าเกมกับไมล์ศูนย์ห้าในวันเสาร์นี้ฟริมปงเองก็น่าจะเตรียมอำลาแฟนบอลของเลเวอร์เซนที่ตามมาเชียร์พวกเขาในเกมนี้ด้วยเช่นกัน นิโคโล ชีรานักข่าวจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตยืนยันว่าดีลของเจเรมี่ฟริมปงนั้นเสร็จสิ้นแล้วข้อตกลงระหว่างลิเวอร์พูลกับแบ็คขวาวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ในเงื่อนไขต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยโบนัสต่างๆระยะเวลาสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบ นั้นเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่หงแดงที่ต้องทำการจ่ายเงินในจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ที่เป็นเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของฟริมปงให้กับทางไบเออร์ลูเซนที่คาดว่าจะเป็นการผ่อนชำระเป็นงวดๆแค่นั้นทุกอย่างก็จะปิดผนึกได้ในที่สุดทุกอย่างตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่เท่านั้น สแตนคอลิมอร์ชี้สองเหตุผลสำคัญลิเวอร์พูลต้องคว้าเจเรมี่ฟริมปงมาร่วมทีม คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่อยู่แล้ว และคอเนอร์แบรดลีย์ยังไม่พร้อมทดแทนเต็มตัว คอลิมอร์อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลเชื่อว่าเจเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาไบเออร์ลูเซนจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของหงแดงในการทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้คาดว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้ามาเสริมทัพรายแรกในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้หลังการเจรจาคืบหน้าไปมากและพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโร คอลิมอร์แสดงความเห็นว่าผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่ลิเวอร์พูลจะต้องเซ็นสัญญากับแบ็คขวาคนใหม่ในซัมเมอร์นี้เพราะเทรนต์ย้ายออกไปขณะที่คอเนอร์แบรดลีย์มีปัญหาบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งแม้แบรดลีย์จะเริ่มต้นอาชีพได้ดีในพรีเมียร์ลีกแต่ยังต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมได้หรือไม่ผมไม่คิดว่าเขาจะอยู่ในระดับที่จะมาแทนที่เทรนต์ได้แบบเต็มตัว เจเรมี่ฟริมปงจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมผมจะดีใจมากหากข้อตกลงนั้นเกิดขึ้นและขอส่งเสียงชื่นชมให้กับเซลติกซึ่งจะได้ส่วนแบ่งอย่างงามหากข้อตกลงนี้เกิดขึ้นจริง ผมคิดว่าเขาจะทำผลงานได้ดีที่ลิเวอร์พูลเขามีความเร็วเติมเกมรุกได้ดีและเล่นเกมรับได้ดีด้วยนอกจากนี้เขายังเข้ากับโปรไฟล์ของสโมสรอีกด้วยดังนั้นเขาจึงน่าจะประสบความสำเร็จอย่างมากคอลิมอร์ทิ้งท้าย ฟังคำตอบอาร์เนอร์เผยประเด็นฟริมปงพร้อมเปิดใจก่อนพบไบรตันอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เปิดใจเกี่ยวกับรายงานที่ระบุว่าทัพหงแดงเตรียมจะคว้าตัวเจเรมี่ฟริมปงฟูลแบ็กฟอร์มแรงจากไบเออร์เลเวอร์เซนในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าคว้าตัวฟริมปงมาเสริมแกร่งหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อทดแทนการจากไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองที่ประกาศเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าต้องการอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับสโมสร ช่วงที่ผ่านมามีรายงานอย่างต่อเนื่องว่าฟูลแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ใกล้จะย้ายมาร่วมทัพเดอะเรดแล้วโดยสื่อได้โอกาสในการยิงคำถามเกี่ยวกับประเด็นนี้โดยโค้ชอาร์เนอร์เผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมลีกเยือนไบรตันวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ว่าเป็นคำถามที่น่าเบื่อโดยตลอดทั้งซีซั่นก็ถามเรื่องการขยายสัญญาส่วนตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าใครจะเข้ามาร่วมทีม เราคงไม่คุยเรื่องนี้กับสื่อจนกระทั่งเราเซ็นสัญญากับพวกเขาและจากนั้นพวกคุณสามารถถามผมได้ทุกเรื่องในประเด็นนี้คอเนอร์แบรดลีย์สามารถเล่นตำแหน่งนี้โจโกเมสก็เช่นกันดังนั้นมันไม่ใช่ว่าพอเทรนต์ออกไปแล้วผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแต่เรากำลังจับตามองนักเตะที่น่าสนใจซึ่งสามารถยกระดับขุมกำลังของทีมได้ ส่วนกรณีที่ว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสองเกมสุดท้ายในซีซั่นนี้หรือไม่ โดยกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่าก็อย่างที่พวกคุณรู้ ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา เทรนต์ก็เช่นกัน ดังนั้นวันนี้เป็นวันแรกที่กลับมา ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับเกมวันจันทร์ มันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับแชมป์ที่จะลงซ้อมหลายวันติดต่อกัน ดังนั้นเราต้องมีสมดุลที่ดีเพื่อการเตรียมทีมที่ดีในเกมพบไบรตัน นักเตะเหล่านี้ไม่ค่อยมีเวลาได้พักระหว่างเกมมากนัก ส่วนทีมอื่นๆอาจได้มีเวลาพักบ้าง เราเจอกับงานยากลำบากมาตลอด ผมอยากทำให้ทุกอย่างเคลียร์ ส่วนเทรนต์จะได้มีส่วนในช่วงที่เหลืออยู่ไหม มันเป็นวันแรกที่เรากลับมาซ้อม ดังนั้นมันเร็วเกินไปที่จะพูดเกี่ยวกับทีมหรือขุมกำลัง ทั้งหมดว่าจะเป็นยังไงในช่วงเวลานี้ นอกจากนี้โค้ชอาร์เนอร์ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะกระตุ้นลูกทีมสำหรับสองเกมสุดท้าย เพราะพวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปแล้ว ผมตอบตามตรงว่าใช่ ความยากในการกระตุ้นทีม ในเกมกับอาร์เซนอลผมเห็นทุกคนในทีมมุ่งมั่นในการเล่นตั้งแต่นาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย สภาพจิตใจยังคงยอดเยี่ยม สิ่งสำคัญสำหรับเราก็คือเกมเยือนเชลซีรับมืออาร์เซนอลในบ้าน เยือนไบรตัน ทุกเกมยากลำบากมาก นั่นคือเหตุผลที่ผมมีความสุขที่เราคว้าแชมป์ไปก่อนหน้าเกมเหล่านี้แล้วอาร์เนอร์ร่ายยาว คริสเตียนฟ็อกจากสปอร์ตบิลและคอร์ตออฟไซด์รายงานว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่นำหน้าแมนซิตี้ในการคว้าตัวฟลอเรียน เวิร์ตซ์กองกลางตัวรุกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วในเวลานี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ซิตี้มีความมั่นใจและเคยให้ความสนใจในตัวของมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบสอง ปีมาก่อน แต่เมื่อหงส์แดงเข้าร่วมความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยแล้ว พวกเขาจะมีศักยภาพที่ผู้เล่นชื่นชอบมากกว่า และนั่นทำให้ตอนนี้แมนซิตี้กำลังหันความสนใจไปที่ดานี่โอโมกองกลางเชิงรุกของบาร์เซโลนาแทนไปแล้ว ดังนั้นจึงมีโอกาสที่เรือใบสีฟ้าจะออกห่างจากการไล่ล่าตัวเวิร์สในที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีแค่ลิเวอร์พูลทีมจากอังกฤษทีมเดียวที่แสดงความสนใจอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกตื่นตระหนกแต่อย่างใด พวกเขาใจเย็นมากและบอกว่าครอบครัวของเวิร์สสามารถพูดคุยกับสโมสรไหนก็ได้ตามที่พวกเขาต้องการ เมื่อคุณพูดคุยกับผู้บริหารบาเยิร์น คุณจะได้มีความมั่นใจได้ว่าผู้เล่นจะเข้าร่วมกับพวกเขาอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะในช่วงซัมเมอร์นี้หรือในปี สองพันยี่สิบหก ก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจที่แน่ชัดของฟลอเรียน เวิร์ตซ์เกี่ยวกับอนาคตของเขาเลยจนถึงตอนนี้ แม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะยังคงเชื่อมั่นว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งอย่างชัดเจนที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมด้วย แน่นอนว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับคนใกล้ชิดของเวิร์ตซ์แล้ว พวกเขาต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปอย่างไรสำหรับผู้เล่นและเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากเยอรมันด้วยหรือไม่ และดูเหมือนว่าเวิร์ตจะตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาหลังจากช่วยเหลือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่จะพบกับไมนซ์เสร็จสิ้นแล้วเท่านั้นในวันเสาร์นี้ มาร์ค ดักลาสเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทางบอร์นมัธสำหรับการคว้าตัวมิลอส เคอร์เคสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนับว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญ สำหรับการเสริมทัพของทีมหงส์แดงเป็นอย่างมากในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ และแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนในสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก บอร์นมัธจะไม่ปิดกั้นสำหรับการย้ายทีมของเคอร์เคสในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่พวกเขาเองก็ได้ทำการประเมินราคาค่าตัวของเขาเอาไว้ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์อีกด้วย แม้ว่าจะมีการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ และพวกเขาเองก็ยังพิจารณาตัวเลือกอื่นๆอย่างจาเรลฮาโตกองหลังสารพัดประโยชน์ของอาแจ็กซ์ซึ่งมีรายงานว่าจะได้ในราคาที่ถูกกว่าอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าจนถึงตอนนี้แล้วลิเวอร์พูลรู้ดีว่าบาเยิร์นมิวนิกนั้นเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวฟลอเรียน เวิร์ตซ์ไปร่วมทีมด้วยมากที่สุดแล้ว แต่ความพยายามที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หงส์แดงต้องการนำเสนอโครงการของพวกเขาให้กับเวิร์ตซ์และพ่อแม่ของเขาที่เดินทางไปอังกฤษเพื่อหารือกับพวกเขาและแมนเชสเตอร์ซิตี้เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายไปที่นั่น ซึ่งการพบกันในครั้งนี้ลิเวอร์พูลแค่อยากที่จะแสดงเป้าหมายที่พวกเขามีในอนาคตและเพื่อบอกให้รู้ว่าพวกเขาพร้อมที่จะคว้าตัวเวิร์ตซ์มาร่วมทีม แม้ว่าไบเออร์เลเวอร์เซนจะตั้งราคาค่าตัวเอาไว้สูงมากก็ตาม ในช่วงซัมเมอร์นี้ หากว่าผู้เล่นอยากที่จะย้ายมาเล่นที่อังกฤษ พวกเขาก็พร้อมที่จะสู้อย่างเต็มที่เช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ